สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ HJC Helmet นะครับผม ตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น CS-15 นะครับ ส่วนตัวนี้กราฟิกจะเป็นลาย Martial MC5SF นะครับผม ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย เรามาดูสเปคหมวกของรุ่นนี้กันนะครับผม สเปคหมวกรุ่นนี้ชิลที่ให้มาเนี่ยจะเป็นชิลใสนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Pinlock Ready นะครับ ก็คือสามารถติดตั้งแผ่น Pinlock ได้ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นตัวกลไกเอาไว้สำหรับล็อกชิลนะครับผมเพื่อไม่ให้มันยกขึ้นเวลาที่เราขับอยู่ สามารถปลดล็อกได้เราก็จะยกชิลขึ้นมาได้ ตัวนี้ข้างนอกเป็นชิลใสนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วก็ด้านในจะไม่มีแว่น ให้ดูด้านบนนะครับผมตรงนี้จะเป็นช่องลมจะมีอยู่2จุดซ้ายขวานะครับผมสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ทั้ง2จุดเลย เสร็จแล้ว ตรงคางนะครับผมจะมีช่องลมอยู่อีก1จุด ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้จะเป็นตะแกรงสำหรับโฟลมออกนะครับผม มาดูด้านหลังตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นมอกนะครับผมตัวนี้จะเป็นมาตรฐานมอกเสร็จแล้วก็จะเป็นมาตรฐาน ECE นะครับผมส่วนน้ำหนักที่เคลมมาจะอยู่ที่ประมาณ 1,550 กรัมนะครับ สำหรับกราฟิกตัวนี้นะครับผมพื้นจะออกเป็นสีตัวหมวกเป็นสีด้านทั้งใบนะครับผมจะเป็นสีด้านทั้งใบเลย ตัวสีพื้นจะเป็นสีเหมือนสีไทเทเนียมนะครับมันจะดำก็ไม่ดำมันจะเป็นดำออกน้ำเงินน้ำเงินตัดด้วยขาวแล้วก็ดำด้านนะครับ ผมคิดว่าคงเป็นสีไทเทเนียม นี่ ต่อไปเรามาดูใต้หมวกกันนะครับ ผมหาที่รองแป๊บหนึ่งโอเค สำหรับหมวกรุ่นนี้นะครับผมสายรัดคางที่จะให้มาจะเป็นแบบสายรัดแบบกิ๊บล็อกนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้ ตรงนี้เราสามารถเอาตัวแผ่นใต้คางที่อยู่ในกล่องนะครับผมไปติดได้ ตัวนี้เขาจะไม่ได้ติดตั้งมาให้มันจะมีตัวแผ่นกันลมใต้คางแล้วก็จะมี คู่มือมาให้ในกล่อง แล้วก็เอามาติดตรงนี้ได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมรุ่นนี้ตัวนวมสามารถถอดซักได้3ชิ้นนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมกลาง ต่อไปรุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับช่องเว้าบลูทูธนะครับก็สามารถติดตั้งบลูทูธได้ นี่ให้ดู นี่นะครับผมก็สามารถติดตั้งบลูทูธลงไปได้ตรงช่องเว้าตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องเว้าแบบตื้นๆ ผมจะให้ดูลายอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ด้านข้าง อีกด้านหนึ่งนะครับย้ำนะครับตัวนี้เป็นสีด้านสีด้านทั้งใบ ด้านบนครับ ด้านหน้านะ แล้วก็ ด้านหลังครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม